อิหยังเกาะอิหยังเกาะ
พอไหมเด้อ
ขอบคุณนะคะเต็ง
ผู้ใด
ลูกสาวจะเอาแล
ผู้ใดผู้ใด้
ว
เอาขอบคุณผู้เพิ่นถอยรถให้นั่นแน่
ผู้นี้บ่
บอโดบอโด
โอ้
กินเบิดแล้วหิวนอนเอาเจ็บใส่ดัก
สลาให้มันแน่พวกเนี้ยพูด
โอ้ย
คุณอาจารย์กีตาร์มามึงดนตรีมาบ่ถอยให้ ให้ไปนั่งบ่ที่ แบมมาค่าเดียวน่ะ
เอา ฮะ คนเป็นหญิงใหญ่ แม่ หญิงใหญ่ขึ้นน้ำหนักบ่
พ่อคือเว้าบาปหนูแท้
โอ้ยเธอใครกว่าไอ้บ๊อบอยู่
เดี๋ยวว่าบาป
เอาคือแดดแท้คนจะท่ายอิหยังนี่
เจ้าบ่ย่านนอกเจ้า
พ่อกระทายดวงอาทิตย์โหลดเชิด
โอ้
นี่แหละสิหันหน้าไปคือเก่าคือแต่ก่อนเล่นบ่
ทางไหน
หันล่ำให้ปลายุค่า
ลำทางไหนหันพี่บ่
ปลายุค่าทางไหน
เขาสิหันมาทางพี่บ่
แม่นเพราะว่าลงเนี่ยมันลงบ่ได้มันลม
โอ้ เออเออ
ตั้งไว้ที่อยู่หนทางอยู่
จากที่อันนั้น
ต้นจีนนั่น
ของงานมาใหม่ๆหนาแหละตอนนี้เขียวหมดละ หลาย
ต้องทำใจลูกเอ้ย
โอ้นั่งเก่งเหรอ
เก่ง
ฤดูกาลที่สองที่สามแล้ว
ปีที่ไหนน่ะปี
ปีที่สองเหรอปี
ที่สองบ่นี่
ฤดูกาลที่3 แล้ว
พูน
สาม
อาร์ต
ปีที่สี่บ่รอด
ไปเอาผัวก่อน
ได้ผัวแน่นอน
มาแล้ว
พ่อหนูอยู่มานี่24 ปีบ่ทันมีไผเอาหนู
บ่มันบ่ทันฮอดยามมันเชื่อพ่อนี่พ่อดูแม่น
เชื่อหนูเถอะ
เป๊ะนั่นบ่
สังเกตเบิ่ง ตุ้ยนี่
เนี่ย
ปีที่เท่าใดมันได้เมีย
อย่าไปเปรียบเทียบสิเอตุ้ยแม่
เป็นหยังตุ้ยเป็นหยัง
เรา โอ้ยบ่อยากจะเว้า
คนมันต่างกันเนาะ
แม่นเสน่ห์คนเฮามันแพรวพราวต่างกัน
บ่แม่นเสน่ห์ดอก ความเคี้ยวแหม
โอ้ยก็ไปหาทายไปพี่น้องมาไง
ปล่อยอย่าเว้าส่งหลาย
เจ๊ใหญ่ไปไสล่ะ
โสดโสด
ซื้อกับข้าว
สิเจ็บอยู่
เจ๊ใหญ่ไปไส
โสด
เจ๊ดวงนี่แหม
โสดหน่อย
โสด หัวเอ้ย
มันลมแล้วอากาศดีไม่ได้
ดีแล้วเนาะ
พอด้วย พอ
โอ้ยรถมาแล้วครับทีมงาน ทีมงานเราเริ่มมาแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ยินข่าวว่าอัน รถติดลมมายาก ไปไหนอ่ะ แม้ฝนตกฟ้าร้องเราก็จะเล่นนะครับ ไม่ตก ฮะ
แม่เธอ
แม่ปี
แม่เหลือไปกับพี่แบงค์ แม่ ฝันดี ฮะ
น่าจะ190
พันหนึ่งเหรอ
ฮะ
เท่าไหร่นะ
190ทั่วไปอ่ะ
เดี๋ยวผมมาดูคำมอดเนี่ย
โอเคเจอเลยคืนนี้
ยังไม่เห็นมาเลยเนี่ย
ยังไม่มาเดี๋ยวก็มา คนโคราชนี่
เปล่า
ชอบเหรอ
คนระยองไง
อ๋อ ชอบคำมอดเหรอ
แต่ผมชอบ เพลงแกไง
อ๋อวิ่งว่าววิ่งว่าว
ไอเพลงไอเมียด่า
อ๋อ เดี๋ยวแกก็มา เจอกันคืนนี้
น่าจะขอถ่ายรูปแกไง
ได้สบายเลย บรรยากาศครับ
พี่แล้วไอ้ที่เขามีรถพยาบาล standby ป่ะ
นี่
ถ้าจะเอาบอกนะ
ครับครับ
มีรถ refer อยู่
พระเอกน้อยคนใหม่ เขาคือใคร โอ้ คือว่าคือสินอน
เอาขอนแก่น เปิดวงขอนแก่นอุดร เสรีไทยยกเลิก
เปิดอัน
เส
น้ำซุป
ริมสุข หลังโฮมโปร หกแล้วเมื่อคืนนี่7นี่ที่8
แปดมือละ ถ้าเขาค่ะหนูเสียมาแปดวัน
ที่ยังที่เอาตัวผมครับ
บ่เกี่ยวกับหนูเด้อ
เข้าใจกับผม
ไม่เกี่ยวกับหนูนะ
ต้นไม้ต้นไม้
กันนะ
ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องชัยลำเพลิน Official ครับ สำหรับขนมมาให้ขนมหยังเนาะ อ่ะพอการคลิปหน้าพี่น้อง ที่มากำลังมานะครับผม
หนูเป็นคนคิดอิหยังซ่า คันหนูสิถ่ายหยังหนูก็ต้องคิดก่อน
พี่ตาไปคิดเที่ยวคือพอแต่ของนะ ที่ผู้ลังคน
มันบ่เกี่ยวกันดอกค่ะ
ลองบ่ได้เลย
แล้วน่ะคิดเร็วอยู่แล้ว
ซ่องหาผู้บ่าวเนี่ย
แม่นต้องหาผู้บ่าว
พอซ่องหามาที่พายุ
พ่อหนูเก็บในเครื่องไว้แล้ว
สิไปทางเป แบมเสร็จแล้วไอ้แบม
หนูเก็บในเครื่องไว้หมดแล้วพ่อบ่เห็นดอก
บ่ได้เลย อันตราย
ตามสบายเด้อ
เดี๋ยวแล้วเนาะ
มันก็สิบ่ตกงานเท่าไหร่เนาะ
โบจัก
<laughs>
ถามพ่อตัวผม
เอาพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ